สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีเครื่องมือนะครับอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนนะครับบอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ API นะครับหรือว่าข้อมูลที่อยากจะเอาไปเป็นทำ Prototype นะครับหรือก็คือเอาไว้ทดสอบในการทำเว็บไซต์หรือว่าแอปก็ตามนะครับ เจ้าเครื่องมือตัวนี้ครับมีชื่อว่า Sheety นะครับSheety เนี่ยเราก็สามารถที่จะแปลงนะครับ Spreadsheet นะครับหรือว่า Google Sheets นะฮะให้เป็น API นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปทดสอบนะครับเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแอปหรืออะไรก็ตามนะนะครับเราสามารถแปลงให้มันเป็น API ได้นี่นะฮะก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับจากนั้นทุกคนสามารถกดที่ Connect Google Sheet ได้นะครับผม นะครับ Connect มาเลยปุ๊บทีนี้หลังจากล็อกอินเข้ามานะครับเราก็สามารถสร้างโปรเจกต์ตัวใหม่ได้นะก็มาคลิกดูซึ่งมันก็จะมี 2 รูปแบบนะก็คือเราสามารถ import ข้อมูลจากตัว Google Sheet URL นะครับหรือว่า เราจะใช้เทมเพลตของเขาก็ได้นี่เขาจะมีเทมเพลตนะครับให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของ Restaurant Menu นะครับลองคลิกเข้ามาดูนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะ Open Preview ดูนะครับผม ลองมา Preview นะครับดู ตัวอย่างนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้ก็คือมันจะเป็นเมนู ของร้านอาหารใช่ไหมฮะนี่นะครับซึ่งข้อมูลที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาดึงมาจาก Google Sheets นะครับเนี่ยก็ดึงมาแล้วก็เอาข้อมูลมาแสดงนะครับแล้วก็เขาจะมีโค้ดให้เราโหลดด้วยนะเนี่ยมาลองกดดาวน์โหลดดูนะครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูที่ JavaScript นิดหนึ่งเห็นไหมนะครับว่าเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเขาจะมีการใช้นะครับเป็นตัว fetch นะครับในการดึงข้อมูลมาแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปแสดงที่ HTML นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับซึ่งใครที่มีเป็น Google Sheet เนี่ยทุกคนก็สามารถทดสอบได้เดี๋ยวผมพามาลองทำดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะย้อนกลับนะแล้วก็มา new project นะครับแล้วก็เลือก from Google Sheet นะครับผม ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะวางนะครับ Google Sheet URL ลงไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาที่ Google Sheet ก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างนะครับตัว Sheet ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนะว่าเป็นSheets Data แล้วกันนะครับทีนี้เราก็ลองมาสร้างดูนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยอาจจะมีข้อมูลเป็นข้อมูลพนักงานอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาสร้างเลยก็คือเราจะมี ID นะครับเราก็จะมีเป็น first name นะครับมี last name นะครับผมแล้วก็อาจจะมีอายุโอเคนะใช้ในการทดสอบนะครับก็จะมี ID นะครับ1 2 3 4 5 แล้วกันนะครับก็จะมี แล้วก็ชื่อนะครับเป็น John Doe อายุ 30 นะครับ Jane Doe อายุ 23 นะครับ Jim Doe นะครับอายุ 25 นะครับผม ต่อไป George Doe นะฮะ อายุ 35 แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น Joe Doe นะครับ โอเค อายุ 40 อ่ะ อันนี้คือผมมีข้อมูลของผมแล้ว ผมก็สามารถที่จะมาที่แชร์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ คัดลอกลิงก์นะ คัดลอกลิงก์นะครับ เสร็จสิ้นไปแล้วก็ เอามาวางตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แต่ทีนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าชื่อตรงเนี้ยมันเป็นชีต1ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น data แล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ไปคัดลอกลิงก์มาใหม่นะครับ นะครับ ก็จะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้เราก็สามารถกดนะครับ create project ได้เลยปึ๊บนะครับผม นี่นะครับ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูด้วยนี่วิธีการใช้งานนะว่าถ้าเกิดเราอยากจะ get ข้อมูลเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีการใช้เป็น fetch API นะครับในการดึงข้อมูลมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็สามารถที่จะลองเอาไปใช้งานกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้ API ตัวเนี้ยนะครับใน React.js แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมไปสร้าง project React ก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากสร้าง project ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบยิง API ดูนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งในส่วนของ Axios ก่อนนะครับ npm i axios นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบนะครับ ข้อมูลตรงนี้ทิ้งไปเลย ทีนี้เดี๋ยวสร้าง tag div ขึ้นมานะครับ ข้างใน tag div นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงในนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมไป import use effect มานะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็เราจะมาสร้าง state นะ ผมสร้าง state ชื่อว่า data แล้วก็ set data นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น array เปล่า จากนั้นนะครับก็ เรียกใช้ use effect นะครับ ทีนี้เดี๋ยว import นะครับ axios มา โอเคนะครับ แล้วก็ ทำการ สร้างนะครับฟังก์ชันก็ได้นะ เดี๋ยวผมสร้างฟังก์ชันชื่อว่าเอาเป็น fetch data แล้วกันนะครับผม เป็น async นะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยผมก็จะสร้างตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า res หรือว่า response นะครับ แล้วก็เรียกใช้นะครับ axios.get นะครับ ผมก็จะยิงมาที่ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวไป copy ตัวนี้มานะครับผม นี่ copy มานะครับ เดี๋ยวผมสร้างURL มาเก็บก่อนตัวแปรตัวนี้นะครับ เราก็จะยิงไปที่ URL ตัวนี้นะครับผมแล้วผมก็จะมีการใช้นะครับ await ตรงนี้นะ ทีเนี้ยนะครับตัว Axios เนี่ยมันจะแปลงข้อมูลให้เราเป็น JavaScript Object อัตโนมัติให้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเซตข้อมูลได้นะครับ โดยการดึงนะครับฟังก์ชัน set data มาแล้วก็ เข้าถึง res นะครับ dot data ตามนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยก็มาเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้ดูนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะ log ข้อมูลออกมาให้ดูนะว่าข้อมูลมาหรือเปล่านะครับอ่ะลองมาดูที่ console นะครับผมทุกคนจะเห็นว่าก็จะมี object มานะ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับข้างใน object ตัวนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นค่านะครับตามที่เราเนี่ยมีตามนี้เลยเห็นไหมนะครับผมก็จะมี ID มี first name มี last name ตามนี้เห็นไหมครับทีนี้ลอง loop เอาข้อมูลมาแสดงนะ ผมก็จะเข้าถึง state data นะครับ แล้วก็ map นะครับผม รับค่ามา 1 ตัวนะครับ จากนั้นก็ return นะครับ เดี๋ยวผมรับเป็น val แล้วกัน โอเค return มานะครับ ผมก็จะ return ใน table แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจริงๆ table เนี่ยเอาไว้ด้านนอกนะครับ โอเค แล้วก็ข้างใน table เดี๋ยวผมสร้างอันนี้ก่อนก็คือ tr นะครับ แล้วก็ th นะครับ ก็จะมี id นะครับ มี first name มี last name นะครับ แล้วก็มี age โอเค จากนั้นข้างในตัว data ที่เรา map เนี่ย เดี๋ยว copy ตัวนี้มา เอามาวางลงไปนะครับ จัดระเบียบนิดนึง ผมก็จะเปลี่ยนจาก th นะครับ ให้เป็น td นะครับ แล้วก็เข้าถึงค่าเลย อันนี้ก็จะเป็น val id นะฮะ โอเค copy มาวางใส่นะครับ อันนี้จะเป็น first name อันนี้จะเป็น last name นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น age กด save นะ มาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ โอเค อันนี้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เขาบอกว่า data map is not a function นะครับผม โอเค ตรงนี้ผมน่าจะลืมนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องเข้าถึง data อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะ จากนั้นก็มาดูทุกคนจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมาแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมี error ในส่วนของ table นะครับ อ๋อ ผมลืมไปตรงนี้ ก็คือจะต้องมี t head นะครับ ครอบตัวนี้ไว้ แล้วก็ตรงนี้จะมีt body นะครับ ครอบตรงนี้ไว้นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกำหนด key ให้มันด้วยนะครับ val.id อ่ะ refresh ทุกคนก็จะเห็นว่านะครับข้อมูลออกมาได้นะครับตามปกตินะ สวยงามนะครับผมเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าข้อมูลนะครับเราสามารถสร้างได้ง่าย ๆเลยนะครับใน Google Sheets นะครับ ซึ่งแน่นอนเวลาที่เราพัฒนาแอปเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการข้อมูลแบบนี้นะครับที่เป็นข้อมูลสำหรับการทำ prototype นะฮะให้กับแอปของเรานะครับผมนี่ก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับนี่ในการแปลงนะครับจากspreadsheet นะครับให้มาเป็น API นะครับแล้วก็ใช้งานในfront end ของเราได้นะครับผมนะซึ่งนะครับทุกคนก็สามารถเนี่ย ใช้ได้หลาย method นะ ก็คือทั้ง get post put แล้วก็ delete เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือผมใช้เป็นในส่วนของ get ก็คือการดึงข้อมูลมานะครับ ทีนี้มาลอง post กันดูบ้างนะ เออนะครับผมเดี๋ยวผมจะ enable เลยนะครับ วิธีการ post ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องสร้างฟอร์มขึ้นมานะ ด้านล่าง table ตัวนี้นะครับผมสร้างฟอร์มขึ้นมา ฟอร์มตัวนี้นะครับก็จะมี input นะครับผม 3 ตัวนะครับสำหรับการใส่ข้อมูลนะครับผมจริงๆอาจจะต้องมี ID ด้วยนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ ID ไปด้วยแล้วกัน ID ก็จะเป็น number นะครับผม แล้วก็ชื่อเป็น text โอเคแล้วก็อายุนะโอเคนะครับ ทีเนี้ยผมก็แค่ไปสร้าง state ขึ้นมานะครับ state สำหรับจะเป็นใส่ ID นะครับ set ID ค่าเริ่มต้นเป็น string เปล่านะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็น first name แล้วก็ set first name นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น string เปล่า ต่อไป last name นะครับเดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้ดีกว่า first name นะครับ last name แล้วก็ set last name data นะครับ ก็คือจะเป็นจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น age นะครับ แล้วก็ set age นะครับเป็น string เปล่าเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็แค่มาเข้าถึงค่าของ input แล้วก็อัปเดตนะ ผมก็จะใช้ event on change นะครับ รับ event มานะ แล้วก็ return นะครับ ตามด้วยเรียกใช้นะครับฟังก์ชัน set id นะครับ เดี๋ยวตรงไหมโอเค set id นะครับ แล้วก็เข้าถึงค่ามัน event target value นะครับผม แล้วก็ copy มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่ะ ผมก็จะเปลี่ยนนะเป็น set อันนี้จะเป็น set first name นะครับ set last name แล้วก็ set age นะครับผม โอเคนะครับ ทีเนี้ยเวลามันไปอัปเดตปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีฟังก์ชันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชันในการ post data แล้วกันนะครับ สร้างฟังก์ชันตัวนี้มานะครับผม ซึ่งในการ post เนี่ยนะครับ ก็คือเราอาจจะต้องสร้างตัวแปรชื่อว่า data นะครับ เป็น object นะครับ เอามาเก็บไว้ ผมก็จะมีนะครับ เป็นตามนี้เลยนะครับ มี ID นะที่ผมจะส่งไปนะครับ ก็จะเก็บ ID ไว้นะครับ มี first name นะครับผม มี last name นะฮะ แล้วก็มีอายุนะครับ นะครับ เก็บไว้ใน data นะครับผม โอเค จากนั้นทำไงต่อนะครับ เราก็แค่เรียกใช้นะครับ เป็นaxios นะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะเรียกใช้ axios dot post นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะมีการส่ง URL ไปนะครับ ตรงนี้ก็คือจริงๆ มันใช้ตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวเราไป copy URL ด้านบนมานะครับ เราก็ส่ง URL ไปนะครับ ตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่ Axios ก่อนนะครับผม ในการที่เราจะ Request นะครับผมอยู่ด้านบนนะตรงนี้ เห็นไหมฮะ เราก็จะส่งนะครับเป็น URL แล้วก็ตามด้วยข้อมูลเห็นไหมนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยเราก็แค่เอามาจากตัว data ตัวนี้นะครับ ถ้ามาดูตัวอย่างมันก็จะต่างกันนิดนึงนะ ในส่วนของ fetch เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการแปลงข้อมูลให้เป็น string นะครับ เพื่อที่อัปโหลดไป แต่ว่า Axios เนี่ยมันจะจัดการตรงนี้ให้เรานะครับ แค่นี้นะ โอเค จากนั้นหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะมี then นะครับ แล้วก็อาจจะให้ขึ้น alert ว่า data inserted successful นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีเนี้ยก็เอาฟังก์ชัน post data เนี่ยมาที่ form นะครับมา ผมจะมี event on submit นะครับ ก็ให้เรียกใช้ฟังก์ชัน post data แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี ปุ่มนะ ก็คือจะเป็น input นะฮะ ท้ายเป็น submit นะฮะ ชื่อข้อความที่ปุ่มก็เขียนว่า post data นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะที่เราจะมีการเพิ่มเข้าไป ลองมาดูนะครับ มาลองเพิ่มข้อมูลดู เฮ้ย เดี๋ยวผมตัดฟอร์มลงมาก่อนใช้ br นะ br โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็มาลองดูนะครับ ผมจะเพิ่ม ID ที่ 7 นะครับผม แล้วก็จะมีชื่อเป็นจินแล้วกันนะครับ จินโดนะครับ แล้วก็อายุนะครับสัก 23 นะครับ ทีนี้ก็ลองโพสต์เลยปุ๊บ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เหมือนผมจะทำอะไรผิดหรือเปล่า โอเคครับทุกคนก็หลังจากเมื่อกี้นะที่ไปงม error มาแป๊บหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลนะ อันนี้ผมก็รู้แล้วเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าใครอยากเขียนตามก็ตามนี้เลยนะครับ คือมันจะต้องมีเป็นข้อมูลนะครับ จริงๆตรงเนี้ยเขาจะถูกเรียกว่า เดี๋ยวผมทำให้มัน error ก่อนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ลองดู error นะครับ ตรงนี้นะนี่เขาบอกว่าJSON payload เนี่ยมันควรที่จะอยู่ใน root property นะครับที่ชื่อว่า datum ซึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องนะครับมีการเก็บข้อมูลเนี่ยไว้ใน ตัว property นะครับที่ชื่อว่า datum นะครับตามนี้แล้วกันนะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับ คือจริงๆเดี๋ยว ถ้าทุกคนเนี่ยมาดูใน ชีตของทุกคนเนี่ยนะครับ จริงๆทุกคนผมแนะนำนะว่า ตั้งเป็นพิมพ์เล็กหมดเลยก็ได้นะครับผม ตั้งเป็นพิมพ์เล็กนะครับ โอเคนะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการแบบจัดการนะครับ หรือว่าเขียนนั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากเราตั้งเป็นชื่อ พิมพ์เล็กนะครับผมข้อมูลที่เราจะเพิ่มไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปนะตามนี้นะ ทุกคนก็เขียนตามผมได้นะครับ เราก็เอาค่า data เนี่ยมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มเสร็จก็ให้ alert นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดก็ให้ alert เช่นเดียวกันนะ ตามนี้เลยนะครับอ่ะลองกด save นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีการใช้นะครับ เป็นการป้องกันหน้าเว็บ refresh ด้วย event.preventDefault นะครับ แล้วก็อ่ะตามนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแค่ในฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเพิ่มข้อมูลใหม่อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่ม id 7 นะครับ จินโด แล้วก็อายุนะครับสัก 25อ่ะโพสต์ไป นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าโพสต์ได้นะครับ ขึ้นว่ายาย่านะครับผม โอเคไปทีนี้มาดูที่ตัวspreadsheet นะฮะทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยชื่อกับนามสกุลมันไม่มานะ เพราะว่ามันไม่ตรงกับตรงนี้ เห็นปะมันไม่ตรงกับหัวข้อตรงนี้ ดังนั้นคือมันอาจจะต้องใช้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ใช้เป็นพิมพ์เล็กนะ state ของเรานะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม คือชื่อมันต้องตรงกัน ทีนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนปุ๊บ เดี๋ยวผมมาลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ลองมาเพิ่มใหม่ดูนะครับ id เดี๋ยวผม refresh ก่อน id 7 นะครับ แล้วก็จินโดนะครับ อายุ 25 โพสต์ไป นะครับ โอเค กลับมาดู ทุกคนก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเรากำหนดชื่อถูกตรงตามหัวข้อตรงเนี้ย มันก็จะเพิ่มมาเห็นปะข้อมูลนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้นะครับ อยากมาเสริมให้ทุกคนนิดนึงนะครับ ก็คือทุกครั้งเลยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเพิ่มข้อมูลเสร็จใช่ไหมหรือว่ายิง post request นะครับ เพิ่มข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องการให้ component มัน re-render แล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยมันปรากฏออกมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ง่ายๆครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาสร้างนะครับ state ในการเก็บ response นะ แล้วก็ฟังก์ชัน set res นะครับ ค่าเริ่มต้นผมเอาเป็น string เปล่านะครับ ตามนี้ ทีเนี้ยนะครับทุกครั้งเลยนะครับที่ response มันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมผมก็จะให้ component มัน re-render ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็มาเรียกใช้ set res นะครับ ตรงนี้เลยนะครับหลังจากเรา post เสร็จปุ๊บ ก็ set res นะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ก็เราจะดักจับการเปลี่ยนแปลงของ response ก็เอามาใส่ที่ตัว array dependency ตรงนี้ที่ use effect นะครับแค่นี้นะ ก็กด save ไปนะครับ ทีนี้เรามาเพิ่มข้อมูลผมจะเพิ่ม id ที่ 8 นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น gg แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็นามสกุลจากนั้นอายุนะครับ ทีนี้ลองโพสต์ข้อมูลไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลังจากเรากดโอเคปุ๊บ component ก็จะ re-render นะครับ เห็นไหมว่าข้อมูลก็จะปรากฏออกมานะครับ เผื่อใครที่แบบว่าต้องการนะครับเอาไปทำนะครับ อย่างเช่น ง่ายๆเลยเอาไปสร้างแอปในการแบบเพิ่มข้อมูลนะครับอัตโนมัติแล้วก็ข้อมูลมันขึ้นมาเองอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็นี่ครับเป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับในส่วนของ Sheety นะครับที่ทุกคนสามารถใช้ในการ พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับหรือทดสอบแอปพลิเคชันก็ได้นะครับนี่ง่ายๆเลยเปรียบเสมือนว่าใช้ตัว spreadsheet ของ Google เนี่ยเป็นที่เก็บข้อมูลนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการแปลงข้อมูลนะครับโอเคนะครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับยังไงก็อยากให้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ